ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้พี่ไพ่จงตอบด้วยนะคะ Ace of Swords Ace of Cups The Devil ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้นะคะ เหมือนกับ คุณและเขาอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ไม่เข้าใจกันหรือเปล่านะคะทำให้ณตอนนี้เขาค่อนข้างกังวลใจกับความสัมพันธ์ของคุณและเขามากๆเลยนะคะ เขาวิตกกังวล เขาเครียดนะคะ แล้วก็อาจจะคิดถึงคุณมากด้วยค่ะกำลังพยายามที่จะหาทางแก้ไขปัญหาสถานการณ์ตรงนี้ให้ได้นะคะ เพราะว่าเขาสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ เขาไม่ได้มีความสุขเลยนะคะ เขาอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากที่จะกลับเข้ามา ในชีวิตของคุณนะคะ อยากที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันชัดเจนมากกว่านี้เนาะ Queen of Pentacles Two of Pentacles Six of Swords ตอนนี้นะคะ เขาค่อนข้างชัดเจนกับคุณมากขึ้นจริงๆด้วยนะคะ เขามีความรู้สึกว่าตัวของคุณนะคะ เป็นคนที่มีค่าในความรู้สึกของเขานะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เวลามีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ค่อยเข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ มีความขัดแย้งอะไรอะค่ะ คุณจะเป็นคนนิ่งๆค่ะ เขามองว่าตัวคุณนะคะ ไม่เคยทำให้เขามีความรู้สึก เหมือนกับ ทำให้เกิดการทะเลาะกันจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ ตัวของเขาจะรู้ว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์ความขัดแย้งอะไรเกิดขึ้น คุณจะนิ่ง คุณจะปล่อยวางได้เร็วกว่าเขานะคะ ทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขา เหมือนกับรู้สึกเสียใจ รู้สึกสับสนในใจว่า ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากตัวเขาเองหรือเปล่า กำลังพยายามที่จะแบบหาทางแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ให้ได้นะ อยากกลับมาในความสัมพันธ์ได้ไหม อยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ไหมนะคะ Queen of Swords Six of Cups Queen of Wands ตอนนี้เขาค่อนข้างชัดเจนกับคุณมากๆนะคะ เขามีความรู้สึกว่าตัวของคุณนะคะ เหมือนเป็นคู่ใน อดีตชาติกลับมาหากันหรือเปล่านะคะ คุณและเขาเข้ามาเติมเต็มความสุขให้แก่กันนะคะ อาจจะเป็นความรักต่างวัยได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับบางครั้งมันความคิดความอ่านหลายสิ่งหลายอย่าง มันก็อาจจะแบบ ไม่ตรงกันบ้างนะคะ แต่พี่ไพ่บอกว่าทุกอย่างนะคะ คุณและเขาความรักความสัมพันธ์ มันจะสามารถผ่านพ้นเหตุการณ์ตรงนี้ไปได้ค่ะความรักของคุณและเขา สามารถที่จะแบบ ทำให้มัน สำเร็จสมหวังร่วมกันในอนาคตได้นะคะไม่ได้มีพลังงานของแบบ ความผิดหวังเสียใจมีแต่พลังงานของความกังวลใจบ้าง บางครั้งนะคะแค่คุณและเขามีความชัดเจนให้แก่กันแล้วก็กลับมาสื่อสารกลับมาเติมเต็มความสุขให้แก่กันเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ ในอนาคตคุณและเขาก็จะสามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะคะ ว้าว Four of Wands ในอนาคตอันอีกไม่ไกลนี้แล้วนะคะหากคุณปรับสมดุลจิตใจของคุณให้ดีค่ะดึงพลังงานดีๆเข้ามาในร่างกายเนาะตัวคุณและเขาจะสามารถ สร้างความสุขให้ร่วมกันได้นะคะอนาคตที่ดีอนาคตที่สดใสนะคะงานวิวาห์มันกำลังรอคุณอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเขายังรู้สึกรักคุณจริงใจกับคุณเหมือนเดิมคุณก็เช่นกันค่ะคุณก็รู้สึกผูกพันกับเขาอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็คือความรักความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะมันจะ ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะขอให้คุณโชคดีกับความรักในครั้งนี้มากๆนะคะ